ใคร
เพราะว่าตอนนี้นะฮะนักร้องพร้อมแล้วถ้านักร้องมาเดี๋ยวผมเชื่อว่ามากันอีกเยอะ
ค่ะและตอนนี้นะคะก็
นะฮะ อย่างที่เกริ่นไว้
ใช่แล้วน่าจะรอพร้อมอยู่แล้วด้วยนะคะก็เป็นวงที่หลายท่านเนี่ยตั้งตารอคอยมาตั้งแต่เช้าแล้วก็เป็นวงที่มีชื่อเสียงมายาวนานในอดีตตั้งแต่เราเด็กๆเลย
สุดยอดเลยนะฮะ
ชอบมากเดี๋ยวต้องออกไปเต้นซะหน่อยข้างหน้า
สุดยอด ต้องไปเขาเรียกต้องไปโจ๊ะกัน
<laughs> ใช
นะฮะ
่
ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มบ่าวสาวปานนะครับคาราบาวและสาวปาน
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับ คาราบาวขอรับใช้ แบบคาราบาวก็แล้วกันนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอบคุณที่จ้างเรานะครับ ไม่รู้คิดผิดหรือเปล่าเนี่ย เพราะผมกลัวว่าผมขึ้นบัวลอยเมื่อไหร่แล้วจะตีกันนะ เพราะแฟนเพลงคาราบาวชอบตีกัน แต่วันนี้คงไม่มีเนาะ เออเราไม่มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงมีแต่เสื้อสีส้มเราพวกเดียวกันทั้งนั้นเนาะ <laughs> เชิญครับขอให้มีความสุขครับเริ่มด้วยพระเจ้าตากจบด้วยบัวลอยเดี๋ยวน้องปานธนพรก็มาพี่เทียรี่ก็มาพี่เล็กก็มาเอ้ยเทียรี่ยังยังมาไม่ได้เลยว่ะ
อยู่โรงพยาบาลอยู่เลย
อ๋อเออหยอดน้ำเกลือผสมไวน์แดง ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
ถือดาบขึ้นมาใจ ไทยของพระเจ้าตาก ฝ่ กฟังทุกอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวง
แผ่นดินไทยด้านเดือดทับข้าศึกลุมล้อมมวลแต่กล่อมสตรีเลิกโลกนี้เป็นหลักหนักโลกกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองงูตายเลยอยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงเลยวงล้อมห้องบกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์ ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างตากเดียวฟังที่แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนจบที่เจ้าฟ้า
เป็นบทเรียนทำจากเล็กไปใหญ่
เจ้าฟางเธอราชัยในไม่นานจะแตก
จากอยุธยามาเมืองจันทบุรี
มากรุงธนบุรีไทยจึงเรียกรา
จากอยุธยามาเมืองจันทบุรี
มากรุงธนบุรีตากสินมหาราช
มือถือดาบมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฝากฝังถึงอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืนสองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฝากฝังถึงอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืน